สวัสดีครับ ผมบ่าวไทเลยเมืองอุดร มื้อนี้สิมาอัปเดตไก่ไข่ ที่ผมนำมาจากศูนย์พัฒนาสัตว์ปีกครับ ไก่ไข่โรดไทย มื้อนี้อายุได้ยี่สิบ ยี่สิบวันแล้วครับ แข็งแรงดีครับ พูดละตายตั้งแต่มาใหม่ๆสองตัวแล้วก็บ่ตายเลยครับแข็งแรงแข็งแรงอารมณ์ดีเลยครับ มื้อนี้ผมสิจะขยายคอกออกครับ ขยายคอกออก ให้เขาไป หากินข้างนอก เพราะว่าเขาเริ่มใหญ่ละขยายคอก แข็งแรงดี ปีกกำลังปงเลยครับ ต้องขยายคอกออกอีก พอดีย้ายเป็ดออกไปข้างนอกครับ ไปเอาไปทั้งบ้าน สิบ สิบสี่ตัวเมื่อนั้นก็ เอาไปมีคน อยากได้หลายอยู่ครับและตอนที่แรกก็บ่มีคนสั่งผมก็เลยบ่ได้ไปหลายพอไปฮอดบ้านก็ญาติกันครับ คนนั้นก็อยากได้คนนี้ก็อยากได้ก็เลย แบ่งๆกันไปครับ เป็ดคือกันครับที่เอาไปฝากญาติทั้งบ้านก็ มีคนอยากได้ครับบอกว่า รอบหลังถ้าเกิดว่ามาอีกก็ เอาเป็ดมาฝากในเด้อ ฝากซื้อเป็ดน้ำแน่ฝากซื้อไก่น้ำแน่ครับ รอบหลัง ก็ที่เอาไปฝากอีกรอบอยู่ครับ หรือว่าฝากทั้งบ้าน ราคามันก็บ่บ่แพงค่อนข้างถูก แข็งแรงดีมากเลยครับ อายุ ผมไปรับมาวันที่เจ็ด เป็ดไก่นี่ออกจากตู้ฟักประมาณวันที่สามตอนนี้ก็ เมื่อนี้ยี่สิบสามก็ประมาณ ยี่สิบมื้อครับไก่นี่อายุยี่สิบมื้อ แข็งแรงดีมากเลยครับ โรดไทยครับ มันโรดไทย ตัวแม่ตัวผู้ตัวผู้ตัวแม่ เดี๋ยวรอให้เขามีอายุ ได้ กำหนดกับคน ไปแยกตัวผู้ตัวแม่ว่ามีจักตัว ก็ผสมขยายพันธุ์ต่อไปครับ ขยายพันธุ์ แจกใจญาติ ต่อไปก็บ่ต้องไปซื้ออีกแล้วครับ ผสมขยายพันธุ์เอง รอครับรอครับ ตอนนี้อายุได้ยี่สิบ ยี่สิบมื้อก็ แข็งแรงดีมากครับ คอกค่อนข้างแคบผมก็เลยขยายคอกออก ย้ายเป็ดไปอยู่อีกหมองนึงครับให้มันเหลือแต่ไก่ คอกนี่เป็นคอกไก่ไปเลย คอกเป็ดก็อยู่ต่างหาก เฉพาะของคอกเป็ดเขา ครับ เดี๋ยว ผมสิพาไปเบิ่ง เป็ดไข่ครับ เป็ดไข่ อัปเดตกันว่า ตอนนี้ได้ยี่สิบมื้อแล้วตัวใหญ่ขนาดไหนครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง อัปเดตเอ่อเป็ดไข่ อายุยี่สิบเอ็ดมื้อครับ ตัวใหญ่แข็งแรงดีครับ แข็งแรงดี ผมใหญ่หมองอยู่เขามาอยู่หมองกว้างๆครับ เป็ดไข่ยี่สิบเอ็ดมื้อ เสียอย่างเดียวมักเล่นน้ำครับ มักเล่นน้ำโพด เริ่มได้เล่นแต่น้ำ เป็ดไข่อายุ ยี่สิบเอ็ดมื้อครับ ตอนนี้ก็ให้กินเริ่มให้กินเศษเขาแล้วครับ กินเศษเขาแน่กินหัวอาหารแน่ผสมปนเปกันไปครับ สำหรับเป็ดไข่ ครับ ง่ายหลายเติบนะครับ เมื่อวานปล่อยลงน้ำก็ จมน้ำตายไปสองตัว ผมบ่ปล่อยแล้วครับรออีกให้มันครบเดือนก่อน ปล่อยลองเบิ่งครับว่ามันเขาจะเป็นจั่งใดก็เขาเล่นน้ำอยู่แต่ว่ามันบางตัวมันก็ บ่แข็งแรงคือว่าครับ นี่ครับกินอาหารค่อนข้างเปลืองครับเป็ด เป็ดอายุยี่สิบเอ็ดมื้อ ค่อนข้างเปลืองหลายแล้วนะครับกินอาหาร ตอนนี้ผม เริ่มผสมเศษเขาแล้วครับ สำหรับไก่ไข่รถไทยก็ กินอาหารค่อนข้าง หลายอยู่ครับแต่ว่าบ่เปลืองส่ำเป็ดครับ กินบ่บ่เปลืองส่ำเป็ดครับ กินพอสมควร หัวอาหารบ่ค่อยเปลืองคือเป็ดครับ น้ำท่าก็บ่เปียกบ่ชื้นคือเป็ด สำหรับ ไก่ไข่รถไทย ครับ กินหัวอาหารพอพอสมควรครับ แข็งแรงดีมากเลยครับเดี๋ยววันเสาร์ผมมี เวลาว่างผมก็สิมาหยอดวัคซีน นิวคาสเซิลครับซื้อมาจาก กรมปศุสัตว์นะ เดี๋ยววันเสาร์นี่ครับ ว่างๆ วันเสาร์ว่างกันนี่ครับบินเล่น แข็งแรงครับบินเล่น แรงเขาก็บินเล่นตามภาษาเขานะครับตามภาษาไก่ ภาษาของไก่ครับ หัวอาหารเล่น คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณคนที่เข้ามารับชมและคนที่ติดตามครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ